อาตักตาย แฟนคลับ เอฟ ซี ที่อยู่ในโลกโซเชียลตัวนะเจ้าเนาะฟังกันทั่วโลกนะเจ้าดูกันทั่วโลก สวัสดีโชคดีมีใจเนอวันนี้งานขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญบ้านบ้านสีมงคลนะเจ้า อยู่แล้วมีความสุข
ขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพเจ้าของบ้านแม่ตุ้ย พ่อเลี้ยงนาย
เจ้าแม่ปุ้ยกับไอ้นายเนาะ พี่กิ่ง
มาให้บดีผ่อยมาได้แปลงเลยแม่บ้านใหม่อย่างอี ห้องผมล่อคานคอดินไว้สี่ปีแล้วยังไม่ได้คืนเตื้อ เศรษฐกิจบ่ค่อยดี เงินทองมันหายาก
แต่ว่า
เต็งโซจะเป็นหมูฮุกกี่ปี ว่าจะแปลงบ้านใหม่เมื่อนั้นก็มาได้แปลง
บ้านแหมหลังก้า บ้านกลางสวนบ่ฮู้
แต่กี้ถามไอ้นาย เพิ่นว่ามีอาชีพ ขายปลาทู
เจ้า
แรงหน้าผมจะมาชอแล้วผมจะขายปลาทู
เอออย่ามามันลู่อาชีพเปิ้นใหญ่เนี่ย
ชอจะเป็นหมูปีมาลอยสักเตื้อ
โอ้
แต่งแต่งหวยกับปลาทู
เจ้า เอาอย่างไอ้นายนี่เนาะไอ้กาขาย
ไอ้เจ้า นี่ขายปลาทู
อ๋อเจ้าก็จะไปขายตั้งบ้านเจ้าบ่อย่ามาติดต่อปลาทูเนี่ยค่ะ
ขายยัง เอ๊
จะมาติดต่อเอาที่ไอ้นายนี่ไปเป็นสาขาไอ้นาย ไปขายบนดอยบ้านเจ้า
อ่ะมาถึงแล้วก็จับจองมองหาที่นั่งกันเลยเนอะ ฟังโซนนี่พอใกล้ๆนะครับ มันหันหน้ากันที ไม่ใช่เหมือนเฮาดูหนัง
ยะใดไอ
ดูหนังดูใกล้ตาลาย
อี
ฟังโซนนี่มาพอใกล้ๆ
พอพอใกล้ๆมันจะได้ห่านอย่างพ่อง
จ้างโซจะล่อมาล่อจะแงมมาแงม
เอา
ปากจุนก้นแง้นแก้มบองน่องหลวง
ดู ขอแต่เจ้าเก้าขอสิบขอ
อ๋อยัง
จะไปใกล้ล้ำเนื้อ
นี่ยังอ่ะ
จ้างซอวิไลนี่คนงามสามร้อยเมตร <laughs> อยู่ใกล้บางงาม
การว่าจะอวดพ่อใจบาล่อแต่ว่ากู้ท้องผมเหมาะ เพิ่นว่าจ้างซอจะดีอยู่ที่คนฟัง
จ้างซอจะดังอยู่ที่กำลังใจ
หรือว่าเครื่องเสียง
เครื่องเสียงวันนี้ได้จากที่ไหนไอ
ได้รับความอนุเคราะห์จากทีมงาน ดิวมิวสิก เสียงดังฟังชัด
เจ้า รถ
มีการมีงานครั้งใดติดต่อได้
ติดต่อได้เนาะ
จะเป็นงานน้อยงานใหญ่จะขุดน้ำบ่อจะก่อศาลา
เจ้า เจ้า
จะขึ้นบ้านใหม่จะย้ายบ้านเก่า
เจ้า
จะเป๊กตู้เจ้าจะบวชละอ่อน
ได้หมด
จะละเมียเก่าอย่าเอาเมียใหม่
อันนี้ก็ค่อยแก่ไปก้า
ติดต่อเครื่องเสียงนี้ได้
เจ้า
ราคาถูกเป็นกันเอง
อ๋อ
ถ้าอู้ถูกใจไปฟรี
ก็แสดงว่าวันนี้มาฟรี
อ่ะ บัลืมขอบคุณเนอะ
ขอบคุณไผ่
แม่นันแม่นัน
อ๋อ
เบอร์หนึ่งกี่ข้าวตอนแล้วจะไปพักอาศัย
เจ้าของบ้าน
ตะกี้ไปกินข้าวหั่น
เจ้า
บ้านเฮานี่กินอย่างกะลำ
ลำมด
น้ำมาได้กะลำ ลอน แม่ตุ้ยจะขึ้นบ้านใหม่หลังแงมหามือหาแยมเพิ่มบันดีลับเลิศเลือกเอาวันดีสีใสประเสริฐจะเป็นบอกเกิดสมบัติมหาศาล
วันนี้เปิ้นได้กินปลาทูและฉลาดเฮ้ยกับซอมอแต่
มาเกี่ยวกับปลาทู
เกี่ยวกะ
มันลวงลูกด้อยล่อแม่นะ เจ้าเฮ้ยกินข้าวแล้วได้แม่นั่งบนผามสาวชัยปราการจะขอยกมือกราบนมัสการแผ่วต้านเจ้าอาวาสจากป่าโคกฟ้าได้มาร่วมมาทำบุญ
เจ้า
วันนี้จะขึ้นบ้านใหม่เอาอาแน่ไปแม่สนับสนุนแม่กันหมดถึงคุณปู่คุณลุงมาร่วมทำบุญบ้านใหม่วันนี้
น้อมวันตา ไวยสาปารมีตุลุงนะเจ้า
ท่านพระครูสุนทร ปัญญารัตน์นะครับเนาะ แล้วจะจวนเอาแม่แขนก้ม ลั่นปองจะขึ้นบ้านใหม่หลังใหญ่สะอาดทำบุญตักบาตรมาทำบุญร่วมกันพี่น้องเอาอาสถาบริวารลูกเต้าเลนหลานมาช่วยกันตามนั้นวันนี้วันดีจะเกิดลาภเกิดผลจะเป็นมงคลกับเจ้าของบ้านเข้าของเงินคำร้อยล้านพันล้านจะไหลมาสู่บ้านหลังงามจะขึ้นบ้านใหม่หลังใหญ่วันนี้เลือกเอาวันดีนี่ก็เหมือนกันเป็นวันมหาโจกวันเลิกใจแงมเข้าของเงินคำถึงจะไหลแม่คอนจะจวนเจ้ามอน วิไลสู่เขาแม่หำ
มาห้ามอย่ามาพอ่ก้น
นี และนอ นอ และนั้น
มาห้ามพอกับพอแน่พอปากเพกะ
ขอโทษวันนี้สายตาตกต่ำ
โอ้ย
นายมอนนะจะขึ้นบ้านใหม่จิตใจสะอาด วันนี้มากินตานาร่วมกันจากซอกู้แรกขึ้นแม่นั่งบนผามจะเอาใจคนฟังดอยเต่าตีนี้สีเตี้ยบ้านหงก็มาต้อนรับศรัทธาตึงสายน้องสายปี นี่ แหละน้อง น้องแหละน้อง
เรียนเชิญเจ้ายินดีต้อนรับเน้อ
อันนี้พี่ พี่น้องทั้งสีเตี้ยก็ ไม่เห็นแล้วก็ เข้าไปทางในเนอะ
นะ จากว่าสุวรรณังกาตังละสุมังกาลังบาเดียวล้ำเลิศวันนี้เป็นวันดีประเสริฐสีที่จากก็สุขเกษม
มันว่าผมลวกมันช้ำลวกละผมก็ได้นะ เป็นลูกอาจารย์กะ
หลานตู้อุ้ย
หลานตู้
เจ้าเฮยจากว่าสุวรรณังกาตังกะสุมังกาลังกะบะเดียวล้ำเลิศวันนี้เป็นวันดีประเสริฐสีที่โจกก็หากตึงมี วันเมงก็ตึงปอดล้วนวันไตก็หมดใส่สีสมถูกต้องตามหลักบาลีตามพระคัมภีร์พระเจ้าว่าไว้
เปิงกับหลานตู้เจ้านะลูก
เป็นวันโจกเป็นวันใจตุ๊กตาขี้ไรจะกลายเป็นเศรษฐี
ตรงกับวันนี้เนาะวันดี
อืม เนอเจ้าเจ้าหอเจ้าเฮือนทำบุญบ้านใหม่ได้เอาใจใส่ตึงบัดได้ไหนนี้ตั้งแต่นี้จะมีโชคใจดีสิ่งดีดีละจะเนาะหนองนาวเมื่อตอนเจ้าละทำบุญกินตาลได้ตักบาละฟังธรรมแล้วเล่า สิบนิ้ววิไลหนองนาวกับเก้าอนุโม ตานา บ้านหลังนี้เฮือนคำเฮือนแก้วจิตใจผ่องแผ้วก็เป็นนักเป็นนาตั้งแต่นี้จะอยู่ดีตีค่ากับบะฮิก็มาบะหาก็ได้ เจริญเจริญมีเบี้ยมีเงินร่ำรวยยิ่งยิ่ง นี้แหละนอไว้ แหละนะ
หลานตู้เจ้านี่ถึงชอนเน็ตแต่ อีกอ่ะ
มาย่อนะ นายมอนซ้ำว่าเป็นละวันดีวันโจกวันสิทธิโจกก็เป็นนักเป็นนาวันมหาโจกจะอยู่ดีตีค่ะพี่น้องเอาอาลั่งไหลมาตอม มาทำบุญกับเจ้าภาพบ้านใหม่ อันนี้ละเนาะบัวจะบานปานจะสอน
แล้วแล้วเนาะ
แล้วละเจ้า
ลอน จะขึ้นบ้านใหม่ชื่อว่าสีมงคลได้ไปนิมนต์และตนองค์ท่านพระเลือกเอาวันดีสีใสเป่งวะพญาพญาเฮลิกวะหนีกาย อะอย่างนี้
มัดเคาะติดบอกไฟไปนอกโลกบุละ
น้องแก้วทำบุญบ้านใหม่ละบ้านสีมงคลได้ไปนิมนต์ละตนองค์ท่านพระ
เจ้า
เลือกเอาวันดีและสีใสเป่งว่าพญาพญาเขาจะได้ไล่ไปแม่สิงคำ จัดงานวันนี้ตึงน้องตึงพี่ตึงบ้านไกลบ้านไก่สถาวงวานต่างได้มาร่วมใจม่วนอกม่วนใจและหมู่เฮาเจนลำ แล้วจะจวนละเอาแม่เจ้าเวน
จวนไปไหน
ดอยเต่า ปอง สัน กู้ข้างและก้อยเป ใจดี
เจ้าจะเป่งใจวันละเหมือนน้ำตาน้ำมินถึงบ่าเป่งใจหินเมื่อมานั่งกลางพามวันนี้กับวันโชคใจงามสาวชัยปราการได้มานั่งอูลวดสวัสดีตึงยิงตึงใจสถาวงใหญ่ที่เป็นผู้รู้ จิม แลเนอ
กินข้าวไงกับปากานามานั่งไอ้จะยกที่ตามเอามาตามมาที่สูงมาโซวันนี้นับว่าเป็นบุญต้องขอขอบคุณพ่อเก้าเจ้าภาพพ่อเลี้ยงน้องและกับพ่อเลี้ยงนายปลายบ่ปอจิตใจกระสะอาดแม่ตุยแถมโคนฐานะเป็นเจ้าภาพขอยกมือกราบสวัสดี
กราบสวัสดีตั้นเจ้าภาพเก้าพดไปแผ่วญาติพี่น้องญาติมิตรสหายนะเจ้า
ขอสวัสดีท่านที่เคารพผู้ที่มียศบอกว่าแม่ห้างสาวจี ย่างซอนั่งอยู่บนเวทีขอสวัสดีกับตึงหนุ่มตึงเท่าเปิ้นว่าวันนี้คนแม่กันไหลบางพ่องกับแม่ควายอย่างไอ้นี่มาเจ้า
มาอย่างเจ้า
มากินข้าวไงพี่ หัวแม่มือแดงนะ เลยเนาะ
บางห้องก็มาควายบางไรก็มาเจ้าสิบนิ้วน้องเนาขอกราบทูลสี วันนี้น้อมอัญชุลีปาละมีและตุลุงตันเจ้าที่อยู่สันบะหกฟ้า วันนี้วันดีแต่เรา วันนี้วันดีเนอเจ้าปันวจางพญาเหยียบเมือง
ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมือง
จ้างซอก็ได้มาห้ำวันนี้จะอู้ได้ไปเปลืองม้วนไหนก็ตึงบะเมือนปั้นได้ทำบุญบาน มีตึงละประจันแม่ปุยวันนี้วันดีเลิศลำ จิม แลนะ
เลือกเอาวันดีกะสีใสสว่างวันพญาเจ้าจ้างจะนั่งแต่นาคำเหลืองพระเวสสันดรจะกลับเข้าสู่เมืองการกุ้งลุ่งเรืองจะได้คืนบ้านใหม่ ทีมงานไอ้ทวัดเมืองเถินเปิ้นว่าเมินเมินเฮาได้มารับใจ
จี้อย่างมันแบบมีไปเฮ้ย
วันนี้ไอ้กำน้องไทยจะขอยกมือไหว้ วัน
จี้ให้เปิ้นหอบ
วันนี้ทำอะไรก็ผิด
ไป
เมื่อว่าอีเม่จะได้ขึ้นบ้านใหม่ได้แม่ครับใจขอยกมือไหว้แสถ้าวัดเมืองเถินเมินเมินได้มาจะเอาใจแอแอพี่น้องเจ้าบ้านจะไปขับผมกว่าจะไปด่าผมนี่ใครซอนนี่เป็นปีดอยเต่าม่วนลำ
เจ้า
ไปปะพออยู่พื้นเขาลำไยเย็นสบาย
นมัสการอาจารย์หันเจ้าสวัสดีเจ้าตันติอาวุโสจังใจจังซอเฮาได้มาโชว์ได้มคุยโวละส่องตาส่องหน้าเอาใจละพี่น้องศรัทธาโพดไปแผวปู่ลุงปีหน้า
อ่า
จ้างสลาเฮามานั่งส่องหน้าลางเตื้อลานกำมาปาโล
เพลหนตังไว้ก่อนเนาะ สับเตือกำหยาบเอามาอู้ไปเลย
วันนี้วิไลน้องเนาหันตุลุงเจ้าขออายุโซ พี่น้องตั้งนะโม เมื่อตอนเจ้ากันแล้วพี่ไอ วันนี้มีกินมีตาลสัทธาสีเตียมานักก็บาย
ลายโยลายโย
จิม เลยนะ
ก่อนมามีนาบุญเอาถึงบ่ได้มาปะ มามีธุระเอาถึงบ่ได้มาหันถ้าว่าบ่ขึ้นบ้านใหม่หลังแงมถึงบ่ได้มาหันสายพี่สายน้อง
แม่ละเจ้า
อยู่ดอยหล่อนเมากะกะขายบืดบืดก็ขึ้นบืดบืดก็ล่องที่ได้มาหันยิงใจพี่น้องได้เป็นวาสนา นาบุญ
เวลาจะว่าตีนว่ามือพอหน้ากูท้องพ่องไอ้เอ๋ยลบบัตตัน
มามีเนบุญเอาถึงมาได้แม่ปะหันใส่ยอดพักและก็เติงหามานุนมาสอวันนี้นะว่าเป็นนะบุญต้องขอขอบคุณถึงปู่ลุงแม่ป้าแม่วันนี้ถึงบาละเฮือมองพระครูสุนทรวัดป่าโฮกฟ้า
กินแล้วรู้
กราบนมัสการเนอ และเนอ
ท่านพระครูสุนทรวัดป่าหกฟ้ากับวิไลน้องมาเจ้าก็ขอสาบสารอาวันนี้ก็มีการมีงานกราบนมัสการก็ต้องสาธุเจ้าตันมาเป็นร่มโพร่มไทรเป็นสิริมงคลกับบ้านใหม่แต่เราสิบนิ้วแล้วของวิไลน้องน้อมแล้วว่าจะขอกราบเก่าวันตา
เข้าแน่แม่ใหม่ตีนอ่อนมืออ่อน
ลวดสวัสดีกับพี่น้องสีเตียมาวันนี้มาช่วยเชียร์นักหนาลวดสวัสดีกับพี่น้องแอลแอตึงบ่าว่ากับผู้ใหญ่ผู้น้อยขับหมู่ขับหมวดตำรวจทหารข้าราชการผู้พันในร้อย
เห็นหล่อนลิ้นเนี่ยเด้อ
อะไรนะ
เปิ้นว่าบุญนำพาวาสนานำส่งถึงมาแซมมาจมเมื่อมาโซตัวกันมาโซดอยเต่าขึ้นบ้านใหม่หลังแงม คนแงมแล้วเขาจะเอาเต็มที่เป็นพญาเขาต้องเปิ้งบุญหมอถ้าเป็นจ้างโซรอฟังเสียงปีได้มาโซดอยเต่าวันนี้ผมจะเอาเต็มที่เต็มตัง
เจ้า ขอฝากเป็นลูกเป็นเต้าเป็นปี้เป็นน้องสักคนเนอะ
ได้มาโซละทำบุญบ้านใหม่ได้มาฮับใจมากินห่วมตานแหมมาเดี๋ยวจะถ่ายรูปจ้างโซบุญผามสาวชัยประการคือสู่ยิ้มสักน้อยตาสามโตแล้วครับอีน้องอาวิอะไรแล้วเขาจะซอเอาใจถึงป้อแหนนป้อน้อย จิม เล่
จะได้เอาใจกับปอนานปอน้อยจ้างซอจ้างจอยแล้วเฮามานั่งกลางภาพฝากเป็นลูกฝากเป็นหลานกับสถาวงวานใส่น้องใส่ปี ยามเมื่ออยากกินปลาจีเฮาต้องไปดักใส่แล้วเฮาต้องไปดักลี วันนี้ขอต้อนรับเต็มที่พี่น้องขอนแก่นนะก็มา
อ๋อมาล่างจะได้ว่าวอีสานไงไงแม่ ยินดีเด้อต้อนรับพี่น้องต่างจังหวัด
ยินดีต้อนรับพี่น้องนักเอิญปักตักลับเป็นไม่มาหาจากขอนแก่นคืนสู่ลงหาปากันมาทวนทั่วปีไอ ยามเมื่อมีกินมีตานยาตีพี่น้องเอิญตักกันไว้ จิม